สวัสดีค่ะ
มีฝั่งนี้ด้วยนะคะ
อีบัดนี้จะได้เพื่อน
เจ้า เจ้า อันนั้นน่ะ งามลายลายธรรมชาติโอ้ย
ใช่ค่ะ ด้านหลังก็มีนะคะ
หรือว่าไม่ชอบเนี่ย พี่ไม่ชอบเหรอเนี่ย
ดำแบบ
มันดำแต่มันชาตานั่นน่ะ เอาสีน้ำตาลก็ได้
มันเป็นขี้ดินแดง
เออ มันกระดึงมาขี้ดินแดงอยู่แล้ว นะคะ ร้าน
ขาว
อ่า อ่า สีน้ำตาลนะคะ ร้านใหญ่อยู่นะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ พัสดุนะคะเนาะ ร้านพัสดุ จะเข้าสวน ค่ะ ยาแนว นี่นะคะเนาะ เดี๋ยวเราลองถามก่อน ชักโครกไม่มี น่าจะมีเนาะ จะได้ซื้อที่เดียวเลย เอาสีน้ำตาลนะพี่สวย
แล้วก็เอาปูนกาวกับค่ะที่เป็นของไปกินข้าวปูนกาวหน้ากล่องมันต้องใช้ปูน
นิดเดียวค่ะ
กระสอบเดียว ค่ะ
กล่องตกตกกล่องเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยห้าสิบเก้าบาทลูกค้ามีสมาชิกไหมคะ
ไม่มี
ถ้าสมัครสมาชิกสมัครฟรีนะคะ จะลดเหลือร้อยสามสิบห้าบาท
แล้วฉัน
ลูกค้าเอาใส่รถไปเองใช่ไหมคะเหลือร้อยสามสิบสามบาทค่ะ
เจ้า
เรามาลดได้
เดี๋ยว
ค่ะ สาวสาวหุ่นดีมากนะคะเนาะ สวย สวยสวย บรรยากาศ นี่นะคะเนาะ ค่ะ แหมชอบจริงๆสวยๆงาม
จริงอันนี้ปัจจาดีนะมียากนะ
ๆ อ่า ราคาเดียวกันนะพี่ อ่าฮะ
อันนี้ปัจจาดีนะ
อ่า นี่ลายเหมือนอยู่ที่บ้านเลยอ่ะ
อืมอันนี้ปัจจาดีนะ
อันนี้มันขี้เปื้อน
สีเฮามันดินแดง
ใช่
ไม่ว่าเอาที่มันไม่
อืม ราคา โอ้ ลูกค้าเยอะอยู่นะพี่เนี่ย ค่ะพี่ถอยตูดมาจะอี้บอดีกะให้คนยกขึ้น อ๋อ นี่ค่ะ รอคิวนะคะเนาะรอ รอรอพนักงานเอามาขึ้นรถนะคะเนาะ ค่ะ
ชาแกนนี่นะคะ
พอครับพอมันแค่สี่ถึงห้าตารางเมตรนะครับตรงนี้นะซาวโลนะอยู่ที่สั่งเอาบางขนาดเอาถ้าหนาเกินพอ แต่มันโดนเกียร์ไปประมาณ ครับ
ต้องขึ้นรถ <laughs> วันนี้เราจะเป็นกรรมกร <laughs> ค่ะ ยกขึ้นเลยนะคะเนาะ
ไปตรงไหน จริงมันเออกูเป็นแฟนเลยมันก็เข้ามาในเมืองว่าขึ้นไปตะคืนละมันออกมาฮับคนงานแต่เจ้า
สวัสดี อ๋อ
คนงานมัน
นั่นนะคะ
ไปฮับมันไปเก็บลำไย
เราจะ อืม
ที่ไหนวะร้านวัสดุ
สะดวกเดียวกัน ร้านค้าไม้
ผลิตภัณฑ์นี่นะที่เป็นไม้ผลิตภัณฑ์
อ่าอ่าอ่า วัสดุเดียวกัน นะคะร้านหา หาร้านพัสดุ
เชียงใหม่มีร้านคนละนะที่สร้างเงินบอกเก่ง
แกบอกว่าบอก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 ไก่อีนะ เนี่ยราคาเราจะโอ้อันนี้เพิ่นจะทำ ทำน้ำบ้านก็ปีนี้เนี่ยเส้นนี้เจริญแล้วนะ
คนบอก
การกระนกสอง ถนนเส้นนี้เจริญเลย
เฟสสามเฟสสี่มันอยู่ตรงไหนฮะมานี่สร้างบ้านสร้าง
ค่ะ
ติดถนนนี่มาเป็น
เรามาซื้อของนะคะเนาะซื้อ ซื้อ ชักโครกจ้ะทุกคนจ๋าจะเอาให้ของแล้วจ้ะเดี๋ยวไปเอารถไปใส่ของเนาะค่ะเนาะ ซื้ออ่ะอันดับแรกอ่ะเราไปซื้อถุงใส่มะม่วงก่อนใช่ไหม
มันมันพูดว่า
อ่า
มันมีตรงหันมันแบบมันมีขายหมดแต่ผมแค่มาหาดูมันตรง
อ่า แต่พูดถึงว่าจุดนี้มันโอเคอีไง
ไหนเพศบอกว่า มันมาเข้าเพศเห็นนะ
แล้วก็ไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายหน้านี้ รับของจะรับของรับ
มันมาเขียนไว้รับของนะเนี่ย
นี่นี่เข้าไปนี่
จุดใจสิ
นี่นี่นี่ค่ะ
ไหน ใช่ มา ชักโครก เข้าไปตรงไหน
ป้ายแดงไปเลยทางออกมาเลย
จะ
นี่
ค่ะ
กินของไหนมาเนาะ
จะ
เจ้าขอบคุณค่ะ <laughs> การซื้อของไม่ใช่ง่ายๆ นี่ละก้าแม่
เตรียมวน
ไอ้ มาฮับชักโครกอะค่ะ เอ้า
แล้วเราลงไปเห็นว่าเปิดพวก
ค่ะ รอของเนาะค่ะเนาะของก็มาแล้วค่ะ อันนี้คือชักโครกจ้ะ ค่ะ ซื้อของซื้อของเนาะค่ะเนาะ
สองเจ็ดเก้าสาม เอส พี ดับเบิลยู นะ
ค่ะ ขอบคุณเจ้า ซื้อของไปสวนจ้ะทุก
อุปกรณ์อยู่ในนี้นะครับ
ค่ะขอบ
อันนี้ฝาแล้วก็อุปกรณ์หม้อน้ำอยู่ในนี้
ขอบคุณค่ะ ซื้อของทุกอย่างครบแล้ว อ่าค่ะ มุ่งหน้าสู่สวนแล้วนะคะ
มันขึ้นเลยน้ำมันซองแดง
อะไรอะ ทุเรียนร้อยหกสิบ
เส้นนี้แปลงเส้นสุดตังเฮา
<laughs> อ่า
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบหน้าเส้นนี้ยังไม่ลงอ่ะ
ใช่ใช่มันก็แล้วแต่ดวงอีกเจ้าอ่าขอกลับกล้องหน่อยนะคะเนาะนี่มุ่งหน้าไปสู่ดอยสะเก็ดแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้เส้นนี้เจริญแล้วอ่ะ
เนี่ยแล้วนี่ปีกับบะหมี่ขายนะ น้อยกว่าตั้ง
อ่า
เออมีกระตั้งทุกคนนะพี่
อ่ามี
เนี่ยเดี๋ยวกี้พี่ว่ามันวนนี่ไปได้เนี่ย
อืม อ่ามันวนนี่บ่ได้แต่พี่น้องบอกว่า
ก็เลยไป
พี่เลี้ยวขวาพี่ก็บ่เลี้ยวอ่ะ อืมสั่งมันเถอะ <laughs> ไหนไหนกันไหนไหนแหละ
นี่ร้อยห้าสิบเลยจะไป
เจ้า อันนี้ลมเอ้ยอันนี้เป็นวัด โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไปหรือจะน่าเบื่อเนาะค่ะเนาะ ถนนเออเจ้าได้ถนนใหม่
นี่เนาะ
ลืมมัวจะคุยกันเนาะค่ะเนาะจะไปดอยสะเก็ด
อื
<laughs> นี่นะคะ
ม
ถนนใหม่จ้า ลืมไป
ล็อกออกแอป
<laughs>
แกงแคเนี่ย
อ่าอ่าซ้ายนะคะห้ามห้ามไปขวานะคะ
แคแกงโฮ
<laughs> เดี๋ยวจะไปลำปางค่ะ
แคแกงโฮจะไปไหนดีเนี่ย
<laughs> สองคนพี่น้อง <laughs> โอเค โอเค เมื่อกี้อันนี้ค่ะ
นี่ อยู่เชียงใหม่นี่อยู่ยังไม่ได้เส้นดอยสะเก็ด
<laughs> เออไปตรงไปเลยทีนี้ดอยสะเก็ดไปสวนดอยสะเก็ดค่ะ
แล้วฉันจะเป็นที่บ้าตายก่อนเขาไว้เนาะ ภาพเนี่ยเลิศพลาดนี่เนาะ
<laughs> เจ้า
จะไปนี่เนาะ
คือ
เป็นนักการเป็นน้อยเนาะ
ใช่ คือ อุ้ยคนขับขับรถสิบล้อนะพี่ ถ้าเป็นมีอยู่คู่หนึ่งนะ เป็นคือทางญาติเปิ้นปุ่นน่ะอู้เขามีสร้างบ้านอู้หลังเบ้อเร่อเทอนะพี่ล่าเดี๋ยวนี้นะเปิ้นมาทำเป็นอะไรอย่างก็อ่ากอกอบล็อกขายอะพี่
นั่นน่ะ
เพราะว่าช่วงนี้บอกมีงานเนาะเปิ้นมีลูกสามคน โอ้ยอันนั้นเปิ้นแต่พูดถึงว่าพ่อแม่เปิ้นมีฐานะน้อยเจ้อะ พ่อแม่เปิ้นมีฐานะ ให้ลูกอยู่แล้วอย่าเปิ้นก็ดึงบวกเอ่บวกกับลูกคนเป็นคนขยันเป็นคนอดทนนะพี่
มันก็บอกกู้เงินธกส
อ่า
ยังไงเนาะไปซื้อรถไปดาวน์บ้านอย่างเงี้ยก็แล้ว
อ่า
ค่ะก็ส่งรถส่งบ้านเขาเนี่ย่
ใช่ใช มัน
เงินมาส่งธกสอย่างกู้ได้กำหลายล้านนะ
ถ้า
เพราะว่าเขาผ่อน เครดิตเขาดีอ่ะเขาได้เงินมาเขาก็ส่งส่งอย่างก็ได้เงินมาก็ส่งส่งเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ คือมันอยู่ขึ้นอยู่กับผู้ชายด้วยแหละพี่ผู้ชายมากๆมันจะจะไม่เหลืออะไรล่ะ
ซื้อบ้านอยู่กรุงเทพ
อย่างยกเช่นตัวน้องเนี่ยนะอะ พ่อแม่มีฐานะเฮือจริงแต่ลูกไม่เอาฐานยังไงพี่ มันเป็นอันอย่างที่ ใคร ใครล่ะ อยากจะอยู่ด้วย ยกยกเช่นตัวน้องที่น้องก้าวมาตรงนี้ก็เพราะ เหตุผลที่เราอยู่กับเขาไม่ได้ มันก็เริ่มมาเป็นลักษณะนี้มาเป็นเมียฝรั่งแต่ถามว่าสบายไหมมันก็ สบายเป็นบางครั้งเจ้า
ห้าให้มันก็จะบีบเพื่อเขาแสนเดียวอ่ะเออล้านเดียวอากา
เออเห็นว่าเรามีผัวฝรั่ง
ล้านเดียวอากา
<laughs> คือคือทุกคน
บีบเอาเฮาอย่างอันเนี่ย
อ่าทุก
แล้วปีล้านมาปีเอามาทานี่ไปได้สักบอกกายหยาได้สักวาสักขึงอากา
ใช่ ใช่
มันมาได้
ใช่ใช่ใช่
ส่วนที่หน้าบ้านมาให้ถ้าปีขายได้สามล้านนะปีจะขาย
ใช่ใช่คือคือทุกคนน่ะมีความจินตนาการว่าฝรั่งอย่างอีลุงเนี่ยเหมือนฝรั่งตกถังข้าวสาร
เออทุกคนมาไกลบอก ล่ามีที่ตั้งห้าหกสิบไร่เนาะ
<laughs> อ่า นี่คือชีวิตจริง
นี่ชีวิตนี่เขาก็เลยฉันก็เลยบอกเขาไปว่าไม่ใจของล่าเขาของลูกเขา
อ่า ใช
เพราะว่าบอกของป่อเขา
่ ใช่
กะเปิดเอาคือลูกเขาก็ดูแลคือลูกเขา
อ่ะ ใช่
กะไปถึงวันเนี่ยกะ
ใช่ ใช
ยั่งไม่ใจของลูกเลยของเราถึงวันเนี่ยถ้าอย่าหันไปตายมาได้มันไปได้แค่ส่วนหนึ่งแต่ก็
ใช่ใช่ อ่าอ่า
เราก็มีสิทธิ์ทำกินอ่ะเขามีสิทธิ์มาทำกินไปตึงมาไล่เราเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อ่านี่แหละชีวิตชีวิตมันมันมันเขาเรียกยังไงอะ
ยาว
มันเป็นมันเป็นความจริงไม่ใช่ว่ามาเล่าให้แบบ แบบว่าเออนี่แหละชีวิตของพวกเราว่าเออเมียฝรั่งก็จริงแต่จะถามว่าภาระของเรามันมีเยอะเนาะค่ะเนาะมีมีมีเยอะ ต้องรับผิดชอบครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของเราเนาะค่ะเนาะลูกหลานเราล่ะวันข้างหน้า เรามีสมบัติจริงแต่ มันต้องดูกันไปยาวๆเนาะค่ะเนาะจะถามว่าคุณลุงดีไหมคุณลุงดีมากเนาะค่ะเนาะ แต่การที่ว่าเออทุกคนมองว่าคุณลุงนี่เออ อ่าฝรั่งตกถังข้าวสารก็เป็นความจริง แต่
ข้าวสารแห้ง